สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวธาตุดิน ธาตุดินมีราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีกันย์ ประจำวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับการอ่านดวงอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านแบบ General Reading เป็นการอ่านดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทั้งหมดขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิงนะคะ แล้วก็คลิปของเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม part part แรกคนมีแฟน part ที่สองความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน part ที่สามคนโสด เพื่อนๆสามารถไปแตะที่เวลา time stamp ตัวเลขสีน้ำเงินข้างล่างที่คอมเมนต์เพื่อข้ามไปฟังในแต่ละ part ได้เลย หรือจะฟังกันยาวๆไปเลยก็ได้ แล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนๆคนใหม่ๆที่แวะเวียนมาช่องนี้ถ้าชอบการอ่านดวงอ่านไพ่สไตล์นี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะคะ เริ่มต้นเรามาดูที่ความรักธาตุดินคนมีแฟน สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ มาดูกันขอเช็คพลังงานก่อนว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มีการตกลง มีการพูดคุยนะคะ สำหรับบางคนอยู่ไกลห่างไกลกันใช้โซเชียล หรือบางคนเนี่ย มีการทำงานอะไรร่วมกันหรือเรียนร่วมกันได้ด้วย ปัญหา ต่างๆเนี่ย ร่วมกันแก้ไขมาดีนะคะ จนมีความชัดเจนเลยละ เหมือนเคลียร์ในเรื่องของปัญหาต่างๆเนี่ยได้เฉียบคมนะ แล้วก็ ในตัวของแปดถ้วยสำหรับบางคนอาจจะเป็นความรักที่ห่างไกลกันนะคะ หรือบางคนเนี่ย อาจจะถกเถียงกัน แล้วก็ยึดที่ตัวเองเนี่ยเป็นหลัก ตัวเองเป็นคีย์อยู่คนเดียว <laughs> นะ อาจจะมีการลักษณะว่าเถียงเพื่อเอาชนะ หรือว่าเรายึดที่ความคิดของเราเป็นหลัก หรือคู่ของเราอาจจะยึดที่ความคิดของเขาเป็นหลักนะคะ มันก็เลยอาจจะกระทบกระทั่งจิตใจ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะรู้สึกน้อยใจ รู้สึกท้อใจก็เป็นไปได้อะ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะว่าตอนนี้คนคนนั้นรู้สึกกับชาวธาตุดินว่ายังไงบ้าง แฟนชาวธาตุดินนะคะ ห้าไม้มีความคิดเห็นที่ขัดแย้งกัน แล้วก็ตัวคุณดูวุ่นวายอาจจะงานเยอะก็ได้นะคะ อ่า ความคิดเห็นบางอย่างขัดแย้งกัน อยู่ในโหมดทะเลาะกันอยู่ หงุดหงิดใจกันทั้งคู่เลย คุณแต่คุณเป็นคนที่น่ารักนะคะ คุณเป็นคนที่ง้อเขาเสมอ คุณเป็นคนที่หยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้เขาเสมอ เป็นคนที่มีความจริงใจ แต่มันมีห้าเหรียญนะทุกคน เขารู้สึกว่าคุณอาจจะรู้สึกด้อยค่าตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองขาดแคลนก็ได้ บางอย่างที่คุณทำออกไป มันเหมือนเราอาจจะเรียกร้องความสนใจ หรือเราอาจจะรู้สึกน้อยใจมากๆ ก็เลยพานทะเลาะกันก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็หนึ่งไม้คุณเป็นคนที่ชอบเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เป็นคนที่รักการเรียนรู้หรือชอบที่จะเริ่มต้นทำงานอะไรใหม่ๆนะคะ มีไฟในตัวเอง ทีนี้ในความรู้สึกของเขาเองเขาก็อยากปรับความเข้าใจ อยากเริ่มต้นใหม่ อยากพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับคุณกับเขาเนี่ย ที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาความคิดเห็นขัดแย้งกัน เวลาไทม์ไลน์ไม่ตรงกัน หรือว่าในเรื่องเกี่ยวกับการเงินเนี่ย มันอาจจะเป็นปัญหาสำหรับเราทั้งสองก็เป็นไปได้ หรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของเวลาที่มีให้กันน้อยนะคะอ่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะว่า ครึ่งหลังมีนาคมนี้แฟนชาวธาตุดินเขาจะ action อะไรด้วย Death ค่ะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก Justice ราศีตุลลัคนาตุล Ten เหรียญค่ะ แล้วก็ High Priestess บางคนอาจจะเกิดวันจันทร์นะคะ วันจันทร์เราหรือเขาก็ได้ ความสัมพันธ์ที่บางคนอยู่ในโหมดของรักๆเลิกๆ เขาคนที่หายไปหรือบางเรื่องที่เรามีประเด็นกันเนี่ย มันอาจจะเป็นเรื่องที่มีประเด็นกันอยู่บ่อยๆก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะถูกรื้อขึ้นมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง เป็นช่วงจังหวะที่เขาต้องการที่จะพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหรือทบทวนตัวเองก็ได้ หรือว่าทบทวนในเรื่องของสถานการณ์อีกครั้งก็ได้นะคะอ่ะเขาจะกลับเข้ามาเพื่อพิสูจน์ตัวเอง เข้ามาอยู่ในครอบครัวมาเป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ย ส่งเสริมเลี้ยงดูกันกลับเข้ามาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม แต่มันมีในตัวของ High Priestess นะคะ ในความรู้สึกของเขาอาจจะมีบางอย่างที่มันลึกกว่านั้น มันไม่แน่ใจก็ได้ ในสิ่งที่เขาทำเขาไม่รู้ว่าเขาทำไปเนี่ย คุณจะพอใจหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งตัวของชาวธาตุดินเองเนี่ย อาจจะรู้สึกว่าที่เขาทำแบบนี้ การที่เขากลับเข้ามาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เขาแน่ใจแล้วหรอ เขาชัวร์แล้วหรอ หรือเขามีอะไรที่แอบแฝงอยู่หรือเปล่านะคะ มันเหมือนเรื่องที่จะเกิดขึ้น สิ่งเก่าๆที่กลับมาประเด็นเก่าๆที่กลับเข้ามาเพื่อยื่นข้อเสนอในการพิสูจน์ตัวเองหรือกลับเข้ามาร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง ต่างฝ่ายต่างอาจจะมีอะไรที่อยู่ในใจ แต่ไม่ยอมที่จะพูดคุยกันตรงๆอ่ะต่อมานะคะ มาดูในส่วนของบทสรุป ความรักธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ครึ่งหลังมีนาคมนี้ จะเป็นเช่นไรนะคะ เจ็ดดาบ King of Cups บางคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนนะคะ Queen of Cups กรกฎพิจิกมีนด้วยเช่นกัน เป็นไพ่คู่อะทุกคน เจ็ดดาบมีลักษณะของการ ไม่ไว้ใจ หึงหวง หวง ไม่อยากให้ปล่อยไปไหน หรือสถานการณ์บางอย่างเนี่ย มันยิ่งทำให้เรารู้สึก เรากลายเป็นคนที่ชอบไปสืบไปส่อง ไม่ไว้ใจนั่นแหละนะคะ มันมีความหวั่นไหว อ่อนไหว สำหรับบางคนอาจจะเป็นความรักที่อยู่ห่างไกลกันก็ได้ แล้วทีนี้ทั้งสองคนเนี่ย มีความรู้สึกของความอ่อนไหวทั้งคู่ มีความรู้สึกไม่แน่ใจ คือทั้งรัก ทั้งห่วง ทั้งหวง ทั้งระแวง คือมันมาทุกอย่างเลยทั้งสองคนนะคะ คิดวนคิดซ้ำ อีกฝ่ายหนึ่งก็เจอผู้คนมากมาย ให้คำปรึกษาไปทั่ว เฟรนลี่ ความสัมพันธ์ยิ่งเราทั้งสองคนอยู่ไกลกันเนี่ย มันยิ่งคิดถึงโหยหานะคะ ช่วงจังหวะนี้ อาจจะมีความหึงหวงในกันและกัน หรือว่าการคิดถึงมากจนเกินไป การที่อ่อนไหวมากจนเกินไป มันอาจจะเป็นบางเรื่องที่ทำให้ชาวธาตุดินเนี่ยรู้สึกกดดันตัวเอง หาทางออกไม่ได้ ในความรู้สึกที่เกิดขึ้น ไม่รู้จะปรึกษาใครนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย แม่หมอจะบอกว่า ช่วงจังหวะนี้อย่ากดดันตัวเองมากนะคะ บางทีต้อง คืออย่าพยายามไปคิดวนคิดซ้ำ อย่าไปย้ำ นะ อ่ะ มองเห็นถึงความรักที่เขายังมีให้กับคุณนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยว เรามาดูในส่วนของข้อความ ถ้าเขาคนนั้น แฟนของชาวธาตุดินมีอะไรอยากจะบอกเนี่ย เขาจะบอกว่าอย่างไรบ้าง Will you marry me แต่งงานกับฉันนะ ไม่มีใครแทนที่คุณได้ คุณทำให้ฉันรู้ว่าความรักเป็นยังไง ต่อมาค่ะ ขอบคุณนะที่ไม่เคยยอมแพ้ในตัวฉัน ต่อมานะคะ บทสรุปความรักของธาตุดิน คนมีแฟนจะเป็นเช่นไร ครึ่งหลัง มีนาคมนี้นะคะ Soulmate ทุกคนมันเป็นพลังงานของเนื้อคู่นะคะ ที่ยัง connect หากัน connect หากัน King of Cups กับ Queen of Cups เป็นไพ่คู่เนาะอ่ะยังไงยังไงก็ตามไม่ว่าความสัมพันธ์พวกคุณจะกระท่อนกระแท่น หรือมันจะมีปัญหาอะไรระหว่างทาง ทั้งสองคนต่างพร้อมที่จะให้อภัย พร้อมที่จะให้โอกาสกันและกัน หรือมันเป็นความรู้สึกที่เราทั้งสองคนคิดถึง แล้วก็มีอะไรที่ลึกซึ้งเกินกว่าที่ผู้คนภายนอกจะเข้าใจ นอกจากคุณสองคนเท่านั้น ขอให้ชาวธาตุดิน คนมีแฟนมีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ move on มาที่ความรักธาตุดิน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้จะเป็นเช่นไรมาดูกันนะคะ ขอดูก่อนว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ธาตุดิน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีอะไรเกิดขึ้น บางคนเกิดวันอาทิตย์ หรือเกี่ยวข้องกับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ สองไม้ สี่ไม้ แล้วก็ King of Swords บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม อ่ะ ยังไงนะคะ พบเจอกัน มีความสดใส เขาอาจจะเป็นพลังงานใหม่ๆที่เข้ามา หรือมีใครที่อายุน้อยกว่าเยอะๆนะคะ หรือมีความเปล่งประกายก็เป็นไปได้ เป็นคนดังมีชื่อเสียง ดูสดใสล้านลา มีการพูดคุยกัน บางคนติดต่อกันผ่านโลกออนไลน์ บางคนอยู่ในที่ทำงานเดียวกันที่เรียนเดียวกันได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการเข้ามา ในการช่วยเหลือในการแก้ไขปัญหา หรืออีกฝ่ายหนึ่งอาจจะมีความจริงจัง มีความซีเรียสนะคะ งานเขาอาจจะเป็นลักษณะของซีเรียส เคร่งเครียด หรือว่าตัวเราก็ได้ ความอ่อนหวานมันอาจจะดูเบาดูน้อยนะคะ อืม มัน มันมีความซีเรียสอะทุกคน แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อยากที่จะจริงจัง อยากให้มันชัดเจนเป็นความสัมพันธ์ที่ซีเรียส แต่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะยังไม่พร้อม อ่ะ ต่อมา เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าตอนนี้คนคนนั้นรู้สึกกับชาวธาตุดินว่ายังไงบ้าง มังกรพฤษภกันเนาะ คนที่ไม่ชัดเจนรู้สึกกับคุณว่ายังไง หกเหรียญ คุณเป็นคนใจดีใจบุญ เป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลือเขานะคะ บางทีอาจจะช่วยสอนงานก็ได้ หรือว่าน้ำใจบางอย่างที่เขาหยิบยื่นให้คุณ เขาก็มักจะได้คืนกลับมาจากคุณเสมอนะคะ ความสัมพันธ์ที่เป็นอะไรที่ เขาเรียกว่า give and take มันมีความ balance แต่มันมี justice เข้ามาเกี่ยวข้องนะ อ่ะตัวคุณเองเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบนะคะ ต้องการอะไรที่ชัดเจน หรือคุณอาจจะชอบใช้เวลาก็ได้ที่จะคัดกรองในแต่ละสิ่งแต่ละอย่างคุณหรือคุณอาจจะกำลังเปรียบเทียบก็ได้นะคะ อ่ะแล้วก็ตัวคุณเองเป็นคนที่อาจจะชอบสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม เป็นคนที่แก่ตำรา เอ๊ะยังไงนะ แก่ตำรา อืมหรือว่าเรียนสูงก็ได้ คุณดูเป็นผู้ใหญ่นะคะ มีความรู้ใจเย็น แล้วก็ดูนิ่ง มักให้คำปรึกษากับเขาเสมอ หรือเป็นผู้ให้คำปรึกษากับคนอื่นได้ด้วยนะคะ อ่ะแล้วก็ตัวคุณสำหรับบางคนอาจจะเป็นคนรักเก่าก็ได้นะคะ หรือว่าในตัวเดทเนี่ย สำหรับคุณ คุณกับเขาอาจจะเป็นคนละประเทศกัน ต่างชาติต่างภาษา หรือคุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วย แล้วก็ตัวคุณเองอาจจะดูนิ่งๆ ไม่ค่อยพูด ดู ดูเหมือนมีอะไรอยู่ในใจนะคะ ไม่ค่อยแสดงออก หรือว่าเขารู้สึกว่าคุณอาจจะมองโลกนี้ โหดร้าย หรือว่าปิดตาเกี่ยวกับเรื่องความรักไปแล้วก็ได้ สำหรับบางคนอาจจะเคยคบหาดูใจกันมาก่อน แล้วก็เลิกลากันไปนะคะ อ่ะ ยังไงนะคะ สำหรับบางคนเกี่ยวข้องกับชาวราศีตุลลัคนาตุล ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ราศีพิจิกลัคนาพิจิกได้ด้วยค่ะ หรือบางทีนะ ในตัวของเดทเนี่ย เราอาจจะชอบ ของโบราณ หรือว่าชอบไปในสถานที่โบราณนะคะ ชอบใส่เสื้อสีดำ ชุดสีดำ ดูทึมๆ ดูเก็บความรู้สึกอะทุกคน ดู เรียกว่าอะไรอะ <laughs> ไม่ค่อย ไม่ค่อยใส่สีอะไรที่มันเป็นแป้น <laughs> เกี่ยวไหมนะคะ เออ หรือตัวคุณเองเนี่ย อาจจะเป็นคนที่เหมือน เหมือนมีเซนส์นะคะ สัมผัสวิญญาณได้อย่างเงี้ย อ่ะ ต่อมา มาดูนะคะว่า ครึ่ง ครึ่งหลังมีนาคมนี้เขาจะ action อะไรกับชาวธาตุดิน คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ มาดูสิ Ten of Cups หนึ่งถ้วยค่ะ The Lover บางคนเกี่ยวข้องกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน Strength ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ อืม ยังไงนะคะ สิ่งที่เขาจะ action มันมีแนวโน้มของการกลับมาหา การขอเริ่มต้นใหม่ การกลับเข้ามาสวีทหวานแหวว เข้ามาพูดคุย มีแรงดึงดูดที่มีต่อกัน มีการพูดจากัน มีการเข้ามาใกล้ๆกันนะคะ หนีไปไหนไม่ได้ คุณกับเขาอาจจะมีงานที่ร่วมกันทำอยู่แล้ว เขาก็จะวนเวียนอยู่กับคุณ แล้วก็มีในเรื่องของความห่วงด้วย การที่มาอยู่ใกล้ๆ หรือพยายามที่จะมาพูดคุยกับคุณตลอด นั่นน่ะ เพราะเขาห่วงคุณ เขาไม่อยากให้คุณไปคุยกับใครนะคะ อ่ะ ต่อมา เนี่ย แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะ มีความสัมพันธ์อะไรที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนาะ สิ่งที่เขาแสดงออกนะคะ ต่อมามาดูนะคะว่าบทสรุปความรักธาตุดินคนที่ความสัมพันธ์ ไม่ชัดเจนจะเป็นเช่นไรครึ่งหลัง มีนาคมนี้นะคะ Queen of Pentacles บางคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ Justice ราศีตุลลัคนาตุลนะคะ Ten of Cups แล้วก็ Seven of Cups บางคนอาจจะ ถูกขอเป็นแฟนในช่วงครึ่งหลังนี้นะคะ หรือในความสัมพันธ์เนี่ยคือมันคือเหมือนเป็นแฟนกันเลยอะทุกคน นะ เออ แล้วก็อาจจะแบบเปิดเผย เช็คสถานะกันเป็นแฟนกันแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ขึ้นสถานะ in relationship ใช่ไหมทุกคน เออ มันมีแนวโน้มนะคะ แล้วก็ช่วงจังหวะนี้พูดคุยอะไรก็เคลิบเคลิ้มกันทั้งสอง คิดถึงการอยากอยู่ใกล้ไม่หนีไปไหนขอเป็นแฟนนะ มีแนวโน้มของความสมหวังนะคะ ที่จะเกิดขึ้น อ่ะ ต่อมามาดูข้อความนะคะ ถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกกับ <laughs> เอาใหม่ ถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกกับชาวธาตุดิน เขาจะบอกว่าอย่างไรนะคะ คนที่ไม่ชัดเจนนะ I adore you ฉันหลงรักคุณ Soulmate เนื้อคู่ ขอบคุณที่รักฉัน ฉันซาบซึ้งใจในทุกๆวิธีที่คุณแสดงให้เห็นว่าคุณใส่ใจฉันจริงๆ ต่อมานะคะ ความรักธาตุดินคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นเช่นไร ครึ่งหลังมีนาคมนี้ขอหนึ่งใบ Healthy Choice ทุกคน เป็นช่วงจังหวะที่เราต้องรักตัวเองด้วยนะคะ หรือเรากลับมารักตัวเองใส่ใจตัวเอง อาจจะหมายถึงในเรื่องของอาหารการกิน ความคิดหรือการเริ่มต้นอะไรที่ทำให้เรามีความสุข ให้มัน balance กันทั้งในเรื่องของความรักและก็ในเรื่องของชีวิตนะคะ มองว่าในช่วงจังหวะนี้ มันจะดูสดชื่น ดูเปล่งประกาย เหมือนว่าคุณมีสุขภาพดี ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ ใครบางคนอาจจะมาปรนเปรอคุณ เอ๊ะ ยังไงนะคะ เขาอาจจะหาของกินที่อร่อยดีต่อสุขภาพมาให้คุณ รวมถึงคำพูดการแสดงออกในเรื่องเกี่ยวกับความรักที่มีให้กับคุณด้วย ขอให้ธาตุดินคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดค่ะ Move on มาที่ความรักธาตุดินคนโสด สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้จะเป็นเช่นไรมาดูกันนะคะ ขอเช็คก่อนว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงธาตุดินคนโสด มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง หนึ่งไม้ เจ็ดไม้ High Priestess บางคนอาจจะเกิดวันจันทร์นะคะ หรืออาจจะมีคนเกิดวันจันทร์เข้ามาเกี่ยวข้อง หรือชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ อาจจะมาเกี่ยวข้องกับเรา เอ๊ะ ยังไงนะคะ คุณโสด ที่ผ่านมามีการติดต่อสื่อสารได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆ หรือว่าได้ร่วมงานได้เรียนร่วมกัน มีการสื่อสารอะไรใหม่ๆ คนที่เข้ามานะคะ รวมถึงบางคนอาจจะมีการแอบรักแอบชอบใคร หรือมีคนอื่นเข้ามาแอบรักแอบชอบเรา อืม แล้วก็มีตัวเลือกในความสัมพันธ์ แต่มันมีเจ็ดไม้อยู่ตรงนี้นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ คนที่คุณไปรักไปชอบเนี่ย อาจจะ มีคู่แข่งเยอะก็เป็นไปได้นะคะ หรือบางทีเนี่ย มีใครบางคนพยายามที่อยากจะเอาชนะจิตใจชาวธาตุดินนะคะ อยากได้เป็นแฟน หรือสำหรับบางคนเนี่ยต้องให้ระมัดระวังอาจจะมีคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วเนี่ย หรือมีตัวเลือก อืม อาจจะมาชอบเรานะคะ หรือพยายามที่จะมาขอเราเป็นแฟนได้ด้วย อ่ะ มีแนวโน้มว่าธาตุดินมีโอกาสที่ไปแอบชอบใครอะนะคะ แต่ว่าก็มีคนมาชอบเราเหมือนกันนะ อ่ะ ดังนั้นมันก็เลยเหมือนเป็นตัวเลือกทางเลือกในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าจะมีสถานการณ์ใดเกิดขึ้นกับชาวธาตุดินคนโสดบ้างในช่วงครึ่งหลังนี้มีอะไรเกิดขึ้นสถานการณ์ มีความอึดอัดใจ มีบางเรื่องที่เก็บอยู่ไว้ในใจ ไม่รู้จะปรึกษาใครนะคะ คิดวนคิดคิดซ้ำ แล้วก็คิดแล้วมันก็ทุกข์ทรมาน บางคนไป แอบชอบคนที่ไม่ควรชอบนะ อืม หรือบางทีเราอาจจะยังคิดวนกับคนเก่าอยู่ก็ได้ อาจจะมีใครเข้ามาเกี่ยวข้องกับเราในเรื่องของการงานหรือคนที่อายุมากกว่าจะเข้ามาเกี่ยวข้องสำหรับบางคนเป็นในส่วนของหัวหน้างานนะคะ คนที่หรือไม่ใช่หัวหน้างานเราก็ได้นะ อาจจะเป็นคนที่ชอบทำงาน แล้วก็มีเสน่ห์นะคะ มีตำแหน่งหน้าที่ มี Six of Cups มี Queen of Cups บางคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูก่อนนะ King of Wands หรือบอก แล้วก็ Queen of Cups อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีน มีการช่วยเหลือกันและกัน ให้คำปรึกษาหรือช่วยเหลือกันและกัน อาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการงาน การเรียนได้ด้วย มีการคิดวนคิดซ้ำ ความอ่อนไหวที่เกิดขึ้นในจิตใจนะคะ Page of Pentacles เดท ราศีพิจิก ลัคนาพิจิก หรือคนเก่าอาจจะยังเข้ามาวนเวียนนะคะ Hierophant ราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภ แล้วก็ ราชาดาบ อาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมก็เป็นไปได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้ยังไงนะคะ บางคนคิดถึงคนเก่าอยู่ หรือว่ายังมีคนเก่าเข้ามาเกี่ยวข้องในพลังงาน แล้วก็มีใครบางคนที่เรารู้สึกดี แต่บางทีเราก็รู้สึกว่า คงไม่มั้งนะ <laughs> มันเป็นแค่เหมือนน้ำใจ หรือเราก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าความสัมพันธ์มันจะก้าวไปยังไง โอเค เป็นเพื่อนกันได้คุยกันได้สำหรับบางคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกันย์ คนที่อายุน้อยกว่าได้ด้วยราศีพฤษภลัคนาพฤษภ อืม สำหรับบางคนเข้ามาช่วยเหลือกัน ติวหนังสือให้กัน หรือให้คำปรึกษา ไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ตามนะคะ การเรียนหรือการงานได้หมดเลย หรือว่า เรื่องต่างๆนะ ที่ ที่เราจะปรึกษานะคะ อ่ะ แล้วก็ ชีวิต สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะยัง มีเรื่องอะไรที่เครียดๆนะคะ ที่ รู้สึกว่ายังต้องจัดการแก้ไขอยู่ หรือเข้ามาในโหมดของความจริงจัง ความอ่อนหวานหายไปไหนนะคะ มันมีแต่ความ กังวลใจเนี่ย Queen of Cups ความรักที่รู้สึกว่าให้เขา แล้วเราก็คิดถึงเขาวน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 อยู่แบบนี้นะคะ วิตกกังวลนะ อ่ะ ช่วงจังหวะนี้ หนักแน่นในส่วนธาตุดินซะด้วยมา ธาตุดินแล้วก็ธาตุลมนะคะ มีโอกาสพบเจอการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาใครบางคนที่เข้ามา อืม บางทีอาจจะได้ร่วมงานกัน หรือได้พูดคุยอะไรกัน แต่ว่า มันยังไม่ ยังไม่เห็นโมเมนต์ของการจีบกันสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะยังมีเรื่องคนเก่าๆอยู่ในใจอยู่ หรือบางทีคนเก่าๆกลับเข้ามาแล้วก็พูดคุยปรึกษาอะไรบางอย่างกันอยู่ก็เป็นไปได้ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ต่อไปนะคะ บทสรุปนะ บทสรุปความรักธาตุดินคนโสดจะเป็นเช่นไรนะคะ คนโสด ธาตุดินความรักจะเป็นเช่นไร ครึ่งหลังมีนาคมนี้ สิบถ้วย Queen of Cups ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ราศีธนูลัคนาธนูนะคะ Temperance แล้วก็เก้าถ้วย อืม ยังไงดีนะ ธาตุดินอาจจะคิดถึงแฟนเก่าก็ได้นะคะ หรือว่าอยากมีแฟน อยากสร้างครอบครัวละนะคะ อยากแต่งงานกับใครสักคน มีใครบางคนเราอาจจะพูดคุย หรือว่ามีใครบางคนเขาแอบชอบเรานะ Queen of Cups ที่เข้ามานะคะ คิดถึงคิดวนคิดซ้ำหรือตัวเราก็ได้ ช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะที่ทดลองพูดคุยกันดู ลองปรับจูนกันดู ทำความรู้จักกันดู อยู่ในโหมดของการเปิดใจค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ ในตัวของ Temperance สำหรับบางคนอาจจะเป็นคนไกล ต่างชาติต่างภาษาห่างไกล ซึ่งพื้นที่ได้ด้วย แต่ Nine of Cups มาบอกว่าความรักมันรายล้อมตัวคุณนะ ก็ต้องบอกว่าคนโสดเนี่ยอยู่ในโหมดที่แฟนคลับเยอะนะคะอืมมีตัวเลือกเยอะมากมายนะคะ แล้วก็ในช่วงจังหวะนี้มีคนที่หวั่นไหวกับเราเยอะๆด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนว่าเราไม่ได้โฟกัสแค่คนคนเดียวอะ่ะ ก็ลองคุยดูคนไหนที่สามารถไปต่อได้ก็ค่อยๆเพิ่มเลเวลให้นะคะ ก็อยู่ในโหมดไม่เหงานั่นแหละ เอฟ ซี แฟนคลับค่อนข้างเยอะนะคะอ่ะแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนตัวเรากำลังเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ เพราะว่าเราทดลองคุยไง หรือว่าทดลองคบหรือค่อยๆดูนิสัยเขาไปนะคะ คนไหนที่ไม่ใช่คุณก็พร้อมที่จะถอยออกมาเพื่อที่จะเรียนรู้คนใหม่ๆนะคะอ่ะทีนี้มาดูในส่วนข้อความความรักสิ ถ้ามีใครอยากส่งข้อความให้คนโสดธาตุดินเนี่ย เขาจะส่งมาว่ายังไงนะ ฉันจะรักและอยู่เคียงข้างคุณเสมอ แม้ในช่วงเวลาที่แย่ที่สุดของชีวิตก็ตาม Will you marry me แต่งงานกับฉันนะ มีใครบางคนอยากแต่งงานกับคุณนะเนี่ยตอนนี้ เธอคือฝันที่เป็นจริง คุณมีค่าสำหรับการรอคอย ต่อมานะคะ ความรักธาตุดินคนโสด ครึ่งหลังมีนาคมนี้จะเป็นเช่นไร ขอหนึ่งใบ เรือทุกคน เป็นช่วงจังหวะ move on นะคะ เป็นช่วงจังหวะของการที่ให้หลายๆอย่างเนี่ยเป็นไปตามกระแส ค่อยๆไป ค่อยๆทำความรู้จัก ปล่อยให้ ปล่อยให้มันดำเนินไปนะคะ สำหรับบางคนก็ต้องบอกว่าเพิ่งจะ move on จากความรักที่แย่ๆ แล้วมาอยู่ในโหมดที่เปิดใจ คือที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าไม่มีใครมีแต่เรายังไม่เปิดใจนะคะแล้วก็ช่วงจังหวะนี้มันเหมือนเป็นช่วงที่เรา กำลังเดินทางอยู่ ปล่อยให้หัวใจเดินทาง ปล่อยให้หัวใจได้เรียนรู้ได้ทำความรู้จัก คนใหม่ๆได้รู้จัก คนที่มาชอบเราหรือเราชอบเขาเรียนรู้กันไป ขอให้ชาวธาตุดินมีความสุขแล้วก็สมหวังในความรักไว้มาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ